เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับผมกับในซีรีส์ Pixelmon ซีซั่น2นั่นเองนะครับโอเคก็มาต่อกันดีกว่านะครับผมกับ part ที่ 8 กันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ครับผมเราจะมาออกเดินทางกันต่อดีกว่านะครับก็ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการเรียกได้ว่าพัฒนาร่างเดนริวแล้วนะครับผมกลายเป็นเอ้ยก็แย่ละนะครับพัฒนาร่างแฟฟฟี่ให้กลายเป็นเดนริวแล้วนะครับผมโอเคครับมาคลิปนี้เราจะมาเดินทางต่อกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเดินทางเข้าป่านะครับเพราะว่าอยากได้โปเกมอนพวกโปเกมอนพืชด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวของนี้เรียกได้ว่าโคตรรกเลยครับ <laughs> โคตรแย่เลยเฮ้ยมีเบอร์รี่ด้วยไหม แจ่มแจ่มแจ่มนะครับโอเค เนื้อกระตงเนื้อกระต่ายไปเลยครับผมเราจะเดินทางไปทางนั้นกันนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นป่าเอ้ยเดี๋ยวอ๋อทะเลทรายทะเลทราย ตกใจนึกว่าหิมะไอ้บ้าเอ้ยไม่มีหมู่บ้านด้วยเว้ย ใช่หมู่บ้านที่ผมผ่านไปหรือเปล่าวะผมเดาว่าน่าจะใช่นะครับผมหรือเปล่าเว้ยเดี๋ยวขอไปดูก่อนละกันครับว่ามันคือหมู่บ้านที่เราผ่านมาแล้วหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางป่ากันนะครับเพราะว่าอยากได้โปเกมอนป่าๆนะครับผม <laughs> โอเคไปดูกันนะครับว่าเราจะเจอหรือไม่ในการเดินทางครั้งนี้นะครับมาเข้ามาแล้วเอ้ยป๊อปโปโอ้ my god มาถึงก็เจอเลยบ้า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 เดี๋ยวมาเลื่อนไม่ได้ใช้คีย์บอร์ด bug ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยป๊อปโปหายไปไหนป๊อปโปเฮ้ยเจอบอสด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเอาป๊อปโปก่อนป๊อปโป ไม่นะไอเวเดี๋ยว อย่าหนีฉันไปสิป๊อปโปนี่ไงนี่ไงเอ้ย ไม่ป๊อปโปไปเลยเดนลิวไอ้ป้าผิดไปเลยเดนลิวไอ้ป้าไปโดนไปเลยเดนลิว ไปเลยโปเกมอนอ้ายไม่ได้เอ๊ะเอ้ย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 ป๊อปโปนี่แน่นี่แน่เมื่อไหร่ผมจะปาโดนไปเนี่ยเฮ้ยป๊อปโปนายหายไปไหนแล้วโอ้ไม่นะฉันเจอนายแล้วมานี่ป๊อปโปป๊อปโป ชึบอ้ายไปโดนป๊อปโปป๊อปป๊อปป๊อปโป ป๊อปโป มานี่มานี่อ้ายมานี่อ้า มาเลยสิ จับจับจับล็อกเป้าหมายล็อกเป้าหมายไม่ได้ด้วยคีย์บอร์ด what the fuck this keyboard โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับไปเลย Thunder Wave มาป๊อปโปฉันจะจับนายไปเลยโปเกบอลฟิง ติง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 แมวแฮ่อาฮาบอลเดียวติดโอ้โห I am Pokemon Master กินอาหารแป๊บอร่อยจริงๆเลยจอสซี่เมื่อกี้เห็นบอสเนี่ยผมว่ามันหายไปยังวะ เฮ้ยเจอว่าหมีน้อยน่ารักนะครับผมปล่อยไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวกันนะ บอสใน map เนี่ยไม่มีโปเกมอนเลยนะครับผมขอเดาว่าบอสน่าจะหายไปแล้วนะครับไอเวนเอ้ยแหมไม่เป็นไรนะครับดู stat ป๊อปโปสักหน่อยแล้วกันครับอู้เป็น attack ด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าได้ speed น่าจะดีกว่านี้ครับแต่ก็ช่างมันแล้วกันครับโอเคมีเมลิฟอยู่ด้วยครับผมไม่เป็นไรครับเราจะปล่อยไปนะครับผมเดี๋ยวผมเอา PC มาก่อนเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเจ้านี่ไว้นะครับเพราะว่า ไม่น่าจะได้ใช้นะครับผมเอ้ยจะโอเคเก็บไปแล้วคอยคิงไอ้บ้านมาทำไมวะเนี่ยเอ้ยโอเคไปครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเก็บเลเวลกันนะครับผมเก็บเลเวลอะไรเดี๋ยวเอ้ยจะเมลิทาไฟอยากเจอเหรอทันเดอร์พัดอัดหน้าไป <laughs> โอเคผมอยากจะเก็บเลเวลเกโคกาชิระนะครับเพราะว่ามันใกล้ที่จะพัฒนาร่างแล้วนะครับผมโอเคหรือว่าเราจะเก็บเลเวลป๊อปโปดีนะครับผมอยากเก็บป๊อปโปก็อยากเก็บเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเก็บทุกตัวเลยดีกว่านะครับผม <laughs> โอเคแต่ว่าเก็บป๊อปโปก่อนละกันนะครับไปเลยไปเลยเอ้ยไอ้บ้าป่าเองมีแค่นี้โอ้โคตรเซ็งเลยครับงั้นก็เดินทางไปทางเขตแผนต่อดีกว่านี่แกผมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยจะเจอนกใหม่เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโว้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 นกใหม่นกใหม่จะจับเฮ้ยนกใหม่ที่ต้องการไอ้นิดมาดิมาหาฉันซะไอ้ตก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 เฮ้ยอย่าหนีฉันไปสิเฮ้ยมาดิขึ้นไปได้ โอเคอย่าเพิ่งไปไม่รอก่อนเฮ้ยรอด้วยไม่นะไม่ รอฉันก่อน จะบินไปไหนดีอ่ะ เฮ้ยเจอหมู่บ้านว่ะอุ้ยเป็นหมู่บ้านใหม่ด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่ายังไม่ใช่เวลามาดูหมู่บ้านเว้ยนี่มันเวลาที่จะไปจับนกนี่มันเวลาจับโปเกมอนโอ้โคตรสูงเลยไอ้ป้า จะไปป่ายังไงวะเนี่ย อยากได้จะปายังไงวะต้องปล่อยไปแล้วแหละครับดูทรงเพราะว่าเราเจอกับเจ้านั่นนะครับเจอเทรนเนอร์ ไปเอาเทรนเนอร์ก็ได้เว้ยโถ่เว้ยเสียดายอะแต่ก็นะครับเรียกได้ว่า ต้องเอา What the fuck เทรนเนอร์หายไปไหนแล้วโอ้ นี่ขนาดเทรนเนอร์ยังหนีฉันเลยเหรอไอ้บ้าเอ้ยไปเจอคนใหม่เจอคนใหม่ไปไปไปเฮ้ฮ่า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 16ด้วยไปอะไรโปเกมอนไปเลยครับเดี๋ยวฟาร์มเอ้ยไม่ต้องฟาร์มหรอกนะครับเราลองดูดีกว่า Thunder Punch นี่แน่นี่แน่อู้เป็นแรตต้าเหรอเอาไปเลย Thunder Punch โอ้โหโคตรไวเลยครับแต่ว่าเราเก่งกว่าโอเคมาเราไปพักที่ หมู่บ้านดีกว่านะครับผมโอเคเอ้ยโอ้โห เทรนเนอร์บานเลยนะครับเนี่ยไหนไปดูซิไหนไปดูซิว่าเขาเลเวลไหนกัน28เหรอวิคิวบนวูเวลเยอะเฮ้ยมาเรามาเก็บเลเวลเจ้าปั๊บโปะดีกว่านะครับผมเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ก่อนนะผมขอปรับปรุงไปก่อนแล้วกันครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับไปเลยป๊อปโปะฮ่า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 ฉันจะเวลแกนะอุ้ยหูสายฟ้าด้วยนี่เลยบอกเลยว่าสายฟ้ามาผมเอาน้ำ What the fuck ทีเดียวดับขอโทษครับโอ้ไม่สู้เลยงั้น <laughs> นึกว่าจะสู้ไหว แต่จริงๆมันแพ้ทางกันนะเฮ้ยเจอมุกคูเบิร์ดมุกคูฮอกมุกคูอะไรอย่างแหละ นะครับแต่ว่าเราไม่จับเขาแล้วนะครับผมถือเขาจะเก่งก็เถอะโอเคคุณจอห์นครับฝากรักษาโปเกมอนผมหน่อยนะครับคุณจอห์น ผมว่าเรามาเก็บของที่หมู่บ้านนี้ก่อนละกันนะครับผมโอเคโอเคเก็บของไปนะครับเนื้อไม่ได้เผาเราเก็บไปเลยละกันนะครับผมนงเนื้อต่างๆนะครับเมล็ดคงเมล็ดข้าวเอ้ยผมว่าผมเก็บเมล็ดข้าวไว้ที่นี่ดีไหมวะไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขโมยที่หมู่บ้านนี้ด้วย <laughs> ไปขโมยด้วยป้าโคตรเร็วโอเคครับผมเก็บไปเก็บไปเลยนะครับขนกงขนแกะนี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับโอเคปลานะครับผมหูขอบผมรกมากเลยว่ะสงสัยต้องไปหาลงมอที่แบบว่า เพิ่มกระเป๋ามาแล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยผมมีเงิน2,000แล้วว่าอูแจ่มเลยนะครับจังหวะนี้โอเคเราจะได้ไปเรียกได้ว่าไปซื้อโปเกมอนมาเพิ่มนะครับเพราะว่า โปเกมอนเรามันก็เรียกได้ว่าเริ่มที่จะลดลงไปแล้วนะครับเริ่มลดเริ่มหมดแล้วแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอขโมยนะครับก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวเราขโมย โอเคนะครับผมเอามาคร่าวๆแล้วนะครับดูก่อนนะครับผมว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยจะมีเรียกได้ว่าบ้านที่มีของไหม ดูรวมๆแล้วก็ไม่น่าจะมีนะครับทำไมผมโอ้โหดวงซวยขนาดนี้ไอ้บ้าเอ๋ยโอเคมาดูโอ้โห กิกาอีแพ็กซ์ราคา10,000 โอ้ my god เอาตังค์ไหนมาซื้อวะเนี่ยขายของแป๊บมีอะไรขายไม่มีเลยโอเคครับซื้อบอลดีกว่าโอ้โปเกมอนร้านที่ถูกด้วยอู้แจ่มไปเลยครับผมมาซื้อมาเลยครับ10ชิ้นนะครับผมได้Premier Ball ไปด้วยนะครับโคตรแจ่มเลยจังหวะนี้นะครับผมโอเคมาก่อนแล้วกันนะครับ NPC 3 นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะ นอนเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เราจะเดินทางตอนเช้ากันต่อดีกว่านะครับโอเคเช้าแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวผมไป ทางป่าต่อแล้วกันนะครับผมเจออู้เลเวล40เราจะมาเก็บเลเวลก่อนไหมผมว่าเราอาจจะลองสู้ดูเดี๋ยวว่าเจอเทรนเนอร์มาเจอกับเทรนเนอร์ดีกว่าโอ้โหเวล40ไอ้ไบเก็บเลเวลจากกับเจ้านี้ก็ได้ <laughs> ไปเลยเกโคกาชิระจัดการมัน Water Pulse นี่แน่ อัพเลเวลรัวๆเลยผมว่าเรามาพักเก็บเลเวลก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเฮ้ยชิบหายแล้วไอ้บ้าท่าสายฟ้าโอ้ เจอธาตุดินด้วยเว้ยเฮ้ยแต่ว่ามัน Thunder Punch เข้าอยู่นะครับเนี่ยเอาดิบวกปลาดิกทีโอบวกปลาดิกทีโอโอ้โหอ๋อเมื่อกี้มัน Confuse Ray ติด <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโดนเลยครับเรียบร้อย บางอาจใช่ไหมจะเอาพีเจียนมาเก็บไปก่อนโอเค มาเจอกับเกโกกาชิระหน่อยว่าจะเผาไป <laughs> เรียบร้อยครับโอเคอัพเลยไปอุ้ยแซนดิว แซนดิวมีการ remodel ด้วยนะครับเนี่ยโคตรสวยงามแต่การตามนี่ครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวกลับไปฮิวก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมเก็บที่นี่ให้แบบว่าป๊อปโปอัพพัฒนาร่างแล้วกันครับแล้วก็เดินทางต่อแล้วกันนะครับผมใช่ไหมครับคุณจอน <laughs> คุณจอนบอกตู้เกี่ยวอะไรวะเนี่ยโอเคครับกินปลาก่อนปลามันอร่อยดีนะครับเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไอ้ โอเคครับไปหาโปเกมอนดีกว่าโอ้ ทำไมตัวนี้มันโปเกมอนบานจังวะเนี่ยเก็บเลยว่าป๊อปโปกันนะครับผมมานี่เลยเกโคกาชิระนะครับรู้สึกว่าเกโคกาชิระเนี่ยจับร่างเป็นอาเกโคกะตอนที่เลเวลน่าจะ34นะครับใช่ไหมเอ้ย36นะครับผมก็น่าจะอีกไม่นานแล้วแหละนะครับผมอีก3เลเวลเท่านั้นเองนะครับเฮ้ยเจอไฟก้อนเว้ยโอ้โคตรเท่เลยครับแต่ว่าเราคงไม่ได้ไปต่อก่อนเขาหรอกนะเพราะว่าเขาเก่งเกิน <laughs> โอ้จะไปกดลันหนีซะงั้นไอ้ไบ มานี่เจอกับป๊อปโปะฉันหน่อยไปเลยป๊อปโปะมีท่าอะไรมั้งเนี่ยโอ้โหก๊าซไปเลยแล้วกัน เอาไปกินเด้กลัวปะละเอาไปก๊าซไปกินซะ <laughs> ก็ธาตุดินเนี่ยโจมตีธาตุบินไม่เข้านะครับผมเรียกได้ว่าโคตรแพ้ตาเรียบร้อยครับอีมาเทรนเนอร์มาเจอกันหน่อย A13 โอ้โหตบไก่ที่ของถนัดบอกเลยไปเลยกัสโอ้โหเดี๋ยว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 เอมเฟลอสไปดิเอมเฟลอสโอเคไปเลยเดินเร็วเล็กโทบอลพาไปอย่ามันธาตุดินเลยวะเดี๋ยวโอ้ย what the fuck เลยมันนี่เลยเกโกชิระไปเลย Water Pulse ไม่เข้าสังงั้น what the fuck Water Pulse เอาไปกินดิอู้อัพร่างแล้วเอ้ยอัพเลเวลแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ พัฒนาร่างเลยนะครับเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเย้งั้นผมก็เดินทางเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> โคตรคืนคำนะครับโอเคเราจะไปทางไหนวะทางนู้นแล้วกันนะครับผมยังไม่เคยไปแฮะโอเคมีป่าอยู่ด้วยเฮ้เพื่อจะเจอกับโปเกมอนนกที่ไม่ใช่ไอสตาร์ลี่นะครับเอ๊ะไม่เอาแกได้ไหมเนี่ยอยากได้ไอตัวนั้นนะไอตัวใหม่อ่ะไอชื่ออะไรนะเทลโลอุ้ยโอ้โปเกมอนใหม่ปะครับเนี่ยโอ้จะจับเลยครูเลยเอ้ยไม่ใช่เลยครูเราจับชื่อไม่ได้แต่ว่าจับไปเลยเอ้ยเดนริวโอเคครับผม Thunder Wave ครับผมโอเคเรียบร้อยเอ้ยไม่โดนเลย Thunder Wave ไม่น่าใช้ได้ผลกับธาตุสายฟ้านะครับงั้นก็ Thunder Punch อัดหน้าแม่ตีแด่อะทึบwhat the fuck เฮ้เอาอะไรมาสู้ดีครับเอาเป็นเกโกกาชิระนะครับแล้วก็ใช้ Water Pulse น่าจะไม่เข้าแรงเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า เฮ้ยเพราะว่าแพ้ทางแต่มันตายซะกันช่างมาแล้วกันครับเอ้ยทำไมไฟขึ้นอ๋อเราวะ ตกใจตกใจนะครับโอเคเราจะเดินทางไปทางนี้อุ้ยหนูยักษ์หนูยักษ์อู้ของดีของดีเลเวลเยอะจัดการเลยไปเลยป๊อปโปมานี่เลยเกลโคกาชิระโอ้โหเดี๋ยวจะใกล้ตาเลยครับไก่มองเรียกตัวไก่มองอย่ามองนะลูกเรียบร้อยครับเดี๋ยวเร็วไปที่ลาแคนทันเดอร์พาร์ตอัตตาหมัดสายฟ้า เรียบร้อยนะครับอัพล่างอุ้ยได้ท่าหลบมานะครับไม่ได้ใช้หรอกนะครับผมโอเคอ๋อยังไม่อัพล่างเลยนะครับเนี่ยโอเคผมมาเดี๋ยวผมกลับไปฮิวแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อดีกว่านะครับเฮ้ยเจอเจอเอ้ยเจออาเจ็บอย่าพึ่งบินเรียบร้อยเทลโร่เรียกสูตรทันเดอร์พันไปอู้เจอเฉยเลยโจโฉ ปอปอไปที่มา tackle สักหมัดสองหมัดนะครับหวังว่าจะไม่เป็นไรโอเค tackle ไปครับอย่าแรงเอ้ยโอ้ยเกือบตายโอเคไปเลยผีเมียบอล ฟิงฟิงโอ้โหอยู่ดีๆก็เจอบอกเลยจับมาดิเอาไปเลย1 2 3เรียบร้อยครับผมก็ชาครับ จับได้แล้วเป็นสายอะไรอู้เป็นไฮบริดด้วยอู้แจ่มเลยนะครับเนี่ยโอ้โหโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งครับ เรียบร้อยครับผมเทลโลครับฉันได้มาแล้วอุ้ยเฮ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 ้ยมาฟ็อกซี่โอ้ my god เดี๋ยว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 เจอมาฟ็อกซี่เจอมาฟ็อกซี่เฉยเลยโอ้โอ้วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยได้เวลาจับโปเกมอนจับโปเกมอนฉันเจอมาฟ็อกซี่ด้วยเพื่อนจ๋าโอ้ my god จะจับได้ปะเนี่ย ต้องลองดูต้องลองดูเจอเฉยอะเจอเฉยเจอเฉยป่าปะโปเกมอนใหม่เหรอนะครับผมเป็นโปเกมอนเริ่มต้นของอาเจน6นะครับเจ้าตัวนี้โอเคไอหมาไฟหมาสกันหน่อยทันเดอร์พันไปครับหวังว่าจะไม่เป็นไรโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคครับผมงั้นก็ทันเดอร์แล้วกันครับจริงๆโอกาสจับมันจับยากนะเพราะว่าเลเวลมันเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนเริ่มต้นนะครับผมโอเคครับ ไม่จิตต่อแล้วผมกลัวตายครับไปเลยโปเกมอนครับผมโอกาสจับพวกโปเกมอนเริ่มต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 5.9% ครับซึ่งก็โอ้โหโคตรยากนะครับเราไม่หวั่นเว้ยไปรัวๆเลยครับผมโปเกมอนครับฉันต้องจับได้ให้ได้มาฟ็อกซี่ฟึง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 โอ้ยถือว่าติดไรใบ ไปเลยโปเกมอนสิงหูไอหมาไฟนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราบล็อกฟรี ไปเลยโปเกมอนจับมารัวๆฉันต้องจับเธอได้ไม่ใช่เธอดินายเพราะว่าเป็นตัวผู้นะครับผมโอเคโอ้โหไม่ติดเลยเหรอวะเนี่ยบล็อกฟรีรัวๆไปเลยโปเกมอน มานี่มานี่ชึงติ๊กหนึ่งติ๊กสองติ๊กสามดูติ๊กสาม มันต้อง4 ครั้งนะครับผมไปเลยโปเกมอนเอาไปอีกรอบหนึ่งชืบ ติ๊กหนึ่งติ๊กสอง ติ๊กสามแล้วติ๊กโอ้ย โคตรลุ้น ไปเลยโปเกมอนใหม่จนกว่าจะจับได้เอาเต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 ้รอบนี้เอ้ยนานนานนะโอ้โหเอ้ย โอ้เรียบร้อยนะครับผมจับได้แล้วครับมาฟ็อกซี่ เรียกว่าแปลงผักพังหมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> โทษทีเพื่อนโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปมาดูกันดีกว่าครับผมเอ้ยเดี๋ยวเรามี PC ตัวไอ้บ้าลืม <gasps> เรียบร้อยแล้วนะครับแทนกราดี้แล้วกันครับผมว่าไม่ได้ใช้ครับดู stat ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้เป็น special ด้วยโคตรเจ๋งเลยนะครับเนี่ยก็ธาตุไฟเป็นธาตุที่ต้องใช้ special ครับแต่ว่าท่ามันนี่ โคตรกากนะครับ <laughs> สามารถโจมตีได้2ท่าผมเป็น Psychic กับ Fire Charge ครับผมแต่ว่า Fire Charge นี่เป็น กายภาพด้วยครับไอ้บ้าเอ้ยโคตรเซ็งเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราได้มาแล้วครับโปเกมอน Gen 6ตัวที่2ครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราคือการเรียกได้ว่าจับโปเกมอน starter Gen 6ให้ครบทุกตัวครับแล้วก็เก็บเลเวลให้กลายเป็นเลเวล100นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น1ใน9แรกนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าก็อีกไม่นานนะครับผมอีกแค่ประมาณ70เลเวลเองนะครับก็ไม่นานเลยนะครับทุย โอเคครับผมมาเดี๋ยวดูโปเกมอนก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บป๊อปโปแล้วกันครับเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมใช้เทลโลแทนอี นะครับโอเคคุณจอนครับฝากรักษาโปเกมอนผมหน่อยนะครับผม เรียบร้อยครับรักษาแล้วโอเคครับมารู้สึกว่าไอเทลโลเนี่ยจะมี2ร่างเท่านั้นเองครับผมเราจะทำอะไรดีคลิปนี้ผมว่าเราจะทำการเรียกได้ว่าไปฟาร์มเลเวลก่อนแล้วกันครับให้มันแบบว่าเลเวลสัก20แล้วกันเนาะคลิปนี้เพราะว่าตัวอื่นนี่เรียกได้ว่าเลเวลก็เยอะแล้วนะครับผมโอเคครับมาเก็บ นะครับมาให้ผมไปฟาร์มเลเวลเทลโรดีกว่านะครับในจังหวะนี้โอเคเราเอา PC มาแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวทางต่อดีกว่านะครับผมแต่ว่าเจอแมกมาครับขอ เวล40เฮ้ยอยากลองสู้ดูครับผมมันต้องเสี่ยงแล้วกันวะไปเลยเทลโลโอเคมานี่เลยเกโคกอาชิระโอ้โหโคตรแรง Water เรียบร้อยเด็ดเร็ว Thunder Punch นี่แน่โอ้โห โดนเบล ลาก่อนแม็กมา ไม่ได้ใกล้เคียงฝีมือเลยโอเคไปเราเดินทางต่อดีกว่าครับผมคิดว่าการฟาร์มเลเวลกับไอ้พวกตัวเก่งๆตอนนี้ไม่น่าจะไหวนะครับ โอเคคุณจอครับผมฝากฮิวโปเกมอนผมหน่อยนะครับ โอเคไปต่อดีกว่าครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่าเราแทบจะไม่ได้เดินทางจากจุดเดิมเลยนะครับแต่ว่าก็ได้โปเกมอนใหม่ๆมาเรียกได้ว่าได้โปเกมอนทำทีมมาเยอะมากเลยนะครับผมขาดแค่ตัวเดียวครับไอตัวสุดท้ายเนี่ยผมกะว่าจะจับธาตุพืชนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเจอโปเกมอนอะไรผมก็จะไม่จับแล้วนะครับแต่ว่าโปเกมอนในตำนาน <laughs> โอเคเจอเทรนเนอร์เลเวล7นี่ของชอบธาตุจิกจิกมั่นเอ้ยโอ้โหมันมีเรโอลูด้วยเว้ยโคตรเจ๋งเลยครับเนี่ยเอ้ยจะผิดท่าทำไม what the fuck quick attack เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอนี่แน่อุ้ยได้ wing attack มานะครับผมแทนท่านี้ละกันนะครับโอเค wing attack เลยละกันนะผมอุ้ยเบคอน what the fuck โอ้โหมันมีแต่โปเกมอนดีๆไว้คนนี้มันไปจับมาจากไหนวะเนี่ย โอเคครับผมมืดแล้วครับแต่ผมว่าผมฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆดีกว่าครับถ้าโปเกมอนผมใกล้ตายผมจะได้นอนได้ครับผมเพื่อหิวใช่ไหม เอาตามนี้แล้วกันครับผมเราจะไปทางไหนอ่ะ เราไปหมดแล้วนี่หว่างั้นก็ มุ่งตรงไปทางนู้นแล้วกันนะครับผมโอเคครับมันจะไปทะเลทรายหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเลยครับไอเจ้า ฮาชิมารอนนี่มันเกิดตอนไหนวะผมไม่มั่นใจผมน่าจะได้ทุกเวลาเลยเนาะแต่ว่าโอกาสเกิดน้อยนะครับเจอเหล่าเซนเตอร์นะครับเหล่าเฮ้ยดาวซี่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 มาลองมาฟ็อกซี่ดีกว่ามาฟ็อกซี่จัดการมัน Flame Charge ครึ่งหลอดเอาไปดิครึ่งหลอดไปดิโอ้ยเก็บเลเวลรัวๆเลยนะครับไอ้มีโอ้โหเป็นแม่น้ำด้วยครับผมทางนี้ครับเฮ้ยเจออะบ็อกเจองูยักษ์นะครับเจออาโบอา มาอาบ็อกอุ้ย29เหรอเฮ้ยมันก็พอสู้ได้อยู่นะโอเคมาลองอะไรดีเอ้ยเก็บเลเวลเจ้านี้ดีกว่าเอ้ยจะสู้ไหวไหมเนี่ยชิบหายแล้วครับผม ไม่เราไม่รู้ว่าผมดีครับเอ้ยโดนพาราไลไอ้บ้าอุ้ยโอ้โห โคตรแรงเลยนะครับถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะโอเคเซนเตอร์เซนเตอร์เซนเตอร์ Wing Attack ฟิง เฮ้ยไม่ตายไม่ตายชิบหายละไม่ชิบหายละโอ้ยเบต้ารวบดิกูทำได้พันไปนะครับโอเคเรานอนเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าผมกะจะเก็บเลเวลแค่เจ้าเทโรนะผมในตอนนี้ครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาฟาร์มเลเวลเจ้าอาเกโกคาชิระกันนะครับผมให้กลายเป็นเกโคกะนะครับผมโอเคเจอโอ้โหเลเวลเยอะไปหน่อยนะ เลเวลเยอะไปหน่อยนะเราไม่สู้นะถ้าเป็นอย่างนี้โอเคกินอาหารแป๊บนะครับผมไปตัวอะไรเฮ้ยน่าจะเป็นนกฮูกใช่ไหม ใช้ด้วยมาเจอกันหน่อยโอ้โหตกใจยังว่าใช้ดิเห็นสีแปลกๆไง คือใช้นี่ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าสีเหลืองๆนะครับผมตกใจเลยตกใจเลยโอเคครับเอามาฟ็อกซี่เผาดีกว่าไปเลย Flame Charge ฮ่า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 อุ้ย ในท่ายักษ์ล่างมานะครับผมแทน Focus Energy กันครับโอเคโอเคไปต่อเอ้ยมันเป็นแม่น้ำเลยครับแม่น้ำที่ผมไม่มีโปเกมอนน้ำไปเนี่ย what the fuck ถ้าผมอยากบินไอ้ร่างสองไอ้ตัวนี้ขี่ได้ไหมผมเดาว่าไม่น่าได้นะครับผมหรือเปล่าวะครับไม่รู้เหมือนกันผมว่าถ้าอยากขี่จริงๆต้องฟาร์มไว้นี้ให้กลายเป็นไฟก้อนนะครับผมโอเคโอเคงั้นก็ เลี้ยวเข้าสวรรณา นี่กูต้องเข้าสวรรณาอีกแล้วเหรอโคตรเกลียดสวรรณาเนี่ยเบื่อไม่ผ่ายไม่ใช่เกลียดดิเบื่อสวรรณานะครับโอเคครับผมเข้าก็เข้าครับสวรรณา มันเป็นเกาะครับดูทรงดูแล้วน่าจะเป็นเกาะถ้าผมไปทางนั้นจะไปทะเลทรายใช่ไหมผมเข้าสวรรณาดีกว่านะครับเพราะว่าทะเลทรายมันน่ากลัวนะครับน่ากลัวคืออะไรวะเนี่ยโอเคครับผมไปครับมาเฮ้ยเจอน่าจะเป็นเทรนเนอร์หรือว่า trader เดี๋ยวไปดูหน้าหน่อยไปดูหน้าหน่อยไปดูหน้าหน่อยนะครับผมเฮ้ยลุงครับลุงคือใครเหรอ ลุงคือใครลุงคืออะไรอ๋อเป็นน่าจะเป็นคนเรียน skill นะครับผมมีท่าอะไรบ้างโอ้ท่าโคตร ท่าโคตรต่อมแนมเลยครับผมโอเคครับไปเอ๊ะผมว่าเราฟาร์มเลเวลเท่านี้ก่อนแล้วกันครับให้กลายเป็นเลเวลสัก20นะครับแล้วก็เอาเป็นคลิปดีกว่านะครับผมคิดว่างั้นนะน่าจะถึงเวลาแล้วแหละนะครับผมโอเคมาดูมั่งดีกว่าครับมีตัวอะไรมั่งโอสโรมีสโรโปกนะครับใช่ไหมใช่ด้วยนะครับผม จัดการมันทุกพ่อมาเลยแอฟรอสเดนเร็วไปเลยเดนเร็วจงใช้ทันพันมาสายฟ้า เรียบร้อยเฮ้ยน้ำมันเทรนเนอร์เดี๋ยวเวลาไปบวกเดี๋ยวเวลาเอาเชลดอนอยากบวกเหรอ Wing Attack ไปดีเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอาเหรอเชลดอนเอาเหรอโอ้โห ไปเลย Wing Attack รอบสุดท้ายเรียบร้อยครับโอเคเมื่อกี้จะเทรนเนอร์ใช่ไหมหวังว่าจะโอ้ใช่ด้วยนะครับผมเลเวล20ครับจัดการมันลูกพ่อไปเลย Wing Attack เออชืบเออชืบเอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะมันไม่สวนกลับก็สวนไปเลยนะครับจังหวะนี้เป็นตัวอะไรบ้างเนี่ยลองตีดูนะครับผม น่าจะพอสู้ได้อยู่อู้เดี๋ยวเจ็บเจ็บเปลี่ยนตัวโอ้โหไอฟารอสไปที่ไอฟารอสนะครับเดินเร็วไปเลยเดินเร็วมัดสายฟ้าเรียบร้อยนะครับเจออะไรเนี่ยอุ้ยโอ้โหธาตุพืชเหรอไม่ต้องกลัวผมเรามีหมัดสายฟ้าอยู่โอ้โหตีไม่เข้าเลย <laughs> แพ้ทางแพ้ทางไม่เป็นไรครับผมมันก็เรียกได้ว่าความห่างชั้นของเลเวลเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันโอ้มีเงิน1,700แล้วนะครับเรียกว่าคลิปนี้เนี่ยโคตรจะก้าวหน้าเลยนะครับผมโอเคหาฟาร์มเลเวลต่อครับเจอเจ้านี่เว้ยเรียกได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเออเอา ตายต่อหน้าเลยไอ้ป้าเฮ้ยต้องลงกับเจ้านกนี้แล้วต้องลงแล้วต้องลงกับเจ้านี้แล้วเอ้ยต้องลงแล้วเฮ้ยไอ้ตำรวจถ่ายต่อหน้าเลยโหไอ้ป้าตำรวจโอเคมานี่หน่อยมาเจอหน่อย Thunder Punch เอาไปกินซะฮ่าฮ่าอ่ะก็เวล19แล้วนะครับผมอีกไม่ใกล้ไม่ไกลครับมีโปเกมอนที่อยากเจอไหมนะครับผมจริงๆที่ผมมาฟาร์มแถวนี้เพราะว่าอยากเจอโปเกมอนน้ำครับเพราะว่า เราไม่เดินเร็วไงคือเดินเร็วเราเป็นแบบว่าธาตุเรียกได้ว่าสายฟ้าผมมันค่อนข้างที่จะชนะทางครับเฮ้ยเจอ ตัวเนี้ยไอ้กระเบนนะครับผมเราเฮ้ยแต่มันเอาตัวอะไรวะอ๋อนก <laughs> นึกว่ากระเบนเอ้ยเจอ โดดิโด <laughs> มาเราไปฟาร์มกับ เจ้านั่นก็จะพอได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นธาตุ flying นะครับผมมาเจอกันหน่อยฮิฮิเอ้ยไอ้ป้าปลาเว้าปลาเว้าเอ้ยปลาไม่โดนเลยไง มาเจอกันหน่อยมานี่เดินเร็วเดินเร็วจัดการมันไปเลย Electro Ball เรียบร้อยครับ ฟาร์มเวลรัวๆนะครับผมโอเคครับเจอคุณเทรนเนอร์ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นอ๋ออุ้ยเวล29เลยครับไซดักเอาโอ้นี่ก็เข้าทางผมดิเอาดิมาเจอกันหน่อยไซดักเอาไปเลย Thunder Punch <laughs> เรียบร้อยนะครับ โอเคเฮ้ยรู้สึกจะเป็นหนูใช่ไหมหนูนี่เราสู้ได้ปะวะโอ้ยมาไฟไม่ใช่หนูป้าเปลี่ยนตัวมานี่เลยเกลคุกาชิระไปเลย Water Pulse โอ้ยโคตรเจ็บนะครับโคตรเจ็บเดี๋ยวมีกี่ตัววะเนี่ย Water Pulse โอ้เร็วกว่านะครับโอ้โหเมลิฟเหรอเฮ้ยชิบหายเมลิฟมี นี่ไงเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเมริฟเอาดิกไปกินเอาดิกไปกิน <laughs> ยังมีอีกเหรอเฮ้ยโอ้ธาตุไฟเจอเลยเจอเลยดิกเนี่ยเอ้ยชิบหายแล้วครับผมโดนพลังครับเอาเวรกรรมแล้วไงเรายังมีน้ำอยู่ Water Pulse ไปครับ ตายไป เรียบร้อยครับผมเฮ้ยเจอเจ้าไข่นัสซี่ไอ้บ้าเอ้ยเจอเผาเนี่ยไหมฮะอยากโดนเผาเนี่ยไหมไปเลย Flame Charge ทิ้งเอาไปกินเอ้ยเฮ้ยชิบหายโดนหลับโดนหลับไม่ใช่เรื่องแล้วครับผมไม่ใช่เรื่องแล้วครับเอามารับหน้าก่อนไอเฟรอสทันเดอร์พันบัตรสายฟ้าอู้ไม่เข้าเลยครับผมชิบหายครับต้องเอานี่มารับหน้าต่อเลยครับผมต้องรอจนกว่าไอ้หลับจะหายอ่ะชิบหายแล้วครับผมโอเคครับใช้รัวๆเลยกันโอ้อย่าหลับเอ้ยโกงโอ้มันโกงเอ้ยอย่าใช้หลับดิไอ้บ้าเออตื่นแล้วดีแน่เอ้ยเอาไปกินซะฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก Flame Charge เรียบร้อยชนะโอ้ยแต่มา ตั้ง400ไอ้บ้าโอเคไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็เลเวล20แล้วนะครับผมโอเคครับมันก็คลิปนี้ครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเราได้โปเกมอนใหม่มา2ตัวเลยนะครับก็เป็นโปเกมอนที่เราจะเอามาทำทีมกันนะครับโอเคผมงั้นก็เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผมบ๊ายบายครับยูฮู